สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาถ่ายให้ FC ดูนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะไม่รู้จักหลายท่านหลายคนนะคะ อาจจะรู้จักนะคะ อันนี้คืออิงอ้อยนะคะ แถวบ้านหนูจะเรียกว่าอิงอ้อย คือเราจะเลี้ยงด้วยน้ำมะนาวนะคะนะ น่าจะเป็นหอยหรือเปล่านะคะ ทางบ้านนายาเขา มีความเชื่อนะคะว่าถ้าใครมีอิงอ้อยไว้ติดไว้ประจำบ้านนะคะ ก็จะ เรียกเงินเข้ากระเป๋าแล้วก็อีกอย่างก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าถ้ามีอิงอ้อยก็คือจะออยเงินไว้นะคะ ไม่ให้เงินขาดกระเป๋าเนาะ ถ้าจะให้เราอะไรนะเรียกได้ว่าถ้ามีจะให้มีเงินเราก็ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีอิงอ้อยแล้วจะมั่งมีร่ำรวยเลยนะคะเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เป็นตัวดึงดูดเงินนะคะ เป็นตัวดึงดูด ให้เรามีแรงบันดาลใจนะคะในการ ใช้จ่ายในการเก็บเงินนะคะ อันนี้เป็นอิงอ้อยนะคะ อิงอ้อยออยเงินไวนะคะเด้อก็ให้ FC หลายท่านหลายคนได้ดูกันนะคะ นี่เพื่อนก็จะวิ่งลงมานะคะ วิ่งลงมากินน้ำมะนาวเนาะตัวนี้จะวิ่งดีนะคะ วิ่งดีหน่อย นี่แปลกไหมคะ ตอนนายาเป็นเด็กๆเนาะไปนั่งดูเนาะนั่งดูแม่เอาน้ำมะนาวให้อิงอ้อยกิน แล้วก็ไปนั่งดูว่า ท่านจะวิ่งหรือเปล่าเนาะ เนี่ย น้องไคโตะเห็นน้องไคโตะแปลกใจเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวล้อมถูๆกัน <laughs> ถูๆให้เพิ่นยางก่อน ตัวนี้วิ่งเร็วมากเลย สงสัยหิว หิวน้ำมะนาวนะคะ อิงอ้อย เต้า น้องไคโตบอกว่าเต้าพะนะวะ ว่าเป็นเต้าตัวลูกหอย อิงอ้อยน่าจะเกิดจากหอยนะคะ มานายาเอิญอิงอ้อย น้องไม่ทำนะลูก เลี้ยงด้วยน้ำมะนาวนะคะ โอ้ย เป็นของที่คนโบราณนะคะ เขา เอาไว้คู่บ้านเนาะ เอาไว้คู่เฮียนเพื่อที่สิให้ อิหยังก็เป็นสิริมงคลนะคะ น้องไม่ทำลูกไม่ทำนู่นเอาเพิ่นขึ้นไปข้างบนนู่นเอาขึ้นไปข้างเทิงเดี๋ยวเพิ่นสิย่างลงมา คันเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นสิบ่ลงมานั่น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 เอ้า น้องอย่าไปเฮ็ดแหม่ เอาด้วยกูคุณเลย โอ้ เห็นบ่เพิ่นย่างลงมาแล้วนั่นนะเห็นบ่ ตัวนี้ไม่ค่อยเดิน ย่างแล้ว ย่างแล้ว
มาม่า
ครับครับครับ นั่นเด้ เพิ่นย่างแล้ว ตัวนี้เพิ่นย่างแล้ว เพิ่นนั่น ตัวนี้สงสัยเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเลยบ่ค่อยย่าง เอามาไว้สูงๆ คันเพิ่นอยากน้ำบักนาวเพิ่นก็สิย่างลงมากิน คันเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็สิบ่ย่าง เอาขึ้นไปไว้ข้างบนเพื่อที่จะให้แกมีความรู้สึกว่าอยากกินน้ำมะนาว เขาก็จะวิ่งลงมา ให้เขาวิ่งให้ดูนะคะ จะได้เห็นว่าเขามีชีวิตนะคะ FC ค่ะ เป็นน่าจะเกิดจากหอยหรือเปล่า สมัยนี้หาดูยากแล้วนะคะ เพิ่นอิ่มแล้ว บ่ค่อยย่างปานใด ตอนเอาลงใหม่ๆ นี่แบบแล่นดีแฮง นั่นเด้ นั่นเด้ น้องไคโตอย่าบัง ให้ FC เบิ่งนำ นั่นเด้ ย่างแล้ว ย่างแล้ว อย่าเฮ็ด น้องไคโตแม่ห่วย ก็ไปกวนเพิ่นแหมลูก มา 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 อุ้ย โอ้ย แต่เอาไปไว้ทางเทิงก่อน ท่านใดที่เคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งเนาะ FC ค่ะ อันนี้ได้มรดกตกทอดมาจากคุณแม่นะคะ คุณแม่ให้มาสองตัวเนาะ เอามาติดกระเป๋าไว้นะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงิน